สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ของวันพุธที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ครับ ผมยืนอยู่ที่ Fisherman Resort นะครับ หาดเจ้าสำราญครับ ก็อยากจะให้ชมวิวนะครับ ชมวิวของ อาตรงบริเวณ Fisherman Resort นะครับ โอ้โห เป็น หาดทรายยาวเลยนะครับ เนี่ย เงียบสงบมากครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนของที่รับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารเย็น รับประทานอาหารเย็นเนี่ยผมจะแวะมา ทานอะไรสักนิดนึงครับ ก็เพิ่งมาถึงครับจาก กรุงเทพมาก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น ส่วนของหาดเจ้าสำราญครับ หาดเจ้าสำราญนะฮะ เดี๋ยวเราก็ห้องพักบริเวณนี้นะครับที่จะไป แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับ ก็นี่คือ ยามเย็นที่ Fisherman Resort นะครับ หาดเจ้าสำราญเพชรบุรีครับ